สวัสดีครับผม สวัสดีกันเช่นเคยครับผม มาพบกับลาวกับบ่าวม่อนครับผม ผมพามาอัปเดตการเลี้ยงกบกับลาวครับผม วันนี้ก็ลั่งฝนตก ฝนตกหนักครับมา ทั้งวัน ก็ โอเคปัญหาด้วยกัน จ่ายน้ำผสมด่างทับทิมครับผม แต่ก็ไม่ใช่มากนะครับใช่พอเป็น เป็นที่ชมพูอ่อนๆ เล็กน้อยครับผมไม่ได้มาก เพื่อกบบางตัวมันจะเปทางทับทิม ผมก็เติมมาแล้วครับผม กบตัวข้นนี่ก็ บางทีอาจจะ ทำให้กบใกล้ได้ ก็เหมือนคนเรานะครับทุกคนก็ใกล้กบก็เหมือนกัน กบเลี้ยงนี่มันจะไม่เหมือนกบธรรมชาตินะครับกบธรรมชาตินี่มันแข็งแรง กบเลี้ยงนี่ ตัวคนก็ ก็ใกล้เหมือนกัน พอใต้น้ำเสร็จแล้วครับผม มาเติมน้ำเสร็จแล้วแล้วก็ผสมน้ำน้ำทับทิมเสร็จแล้วกับผลเนี้ยกับน้ำ อย่าใส่มาก ใส่พอดี แต่ยังไม่ได้กินอาหารดีแต่เดี๋ยวก็ให้กินอาหารครับผม ครับกบจุดนี้ก็ ประมาณ สิบสองวัน ที่แปดวันสิบสองวันตรงนั้นนะ ก็รอแต่จะกินอาหารกันอยู่ ก็แก้ปัญหาป้องกันนะไม่ใช่แก้ปัญหาคือป้องกันไว้ ฝนตกหลังจากฝนตกเราก็ จ่ายน้ำด่างทับทิมครับ จ่ายด่างทับทิมผสมลงไปในน้ำ เพื่อป้องกันไว้ ให้กบไก่ เดี๋ยวกบไม่สบายได้ครับผม ครับผมคลิปนี้ก็มาบอก แนะนำเพื่อนๆทุกคนนะครับว่าแล้วว่า หลังจากฝนตกนะครับตกหนักกลางวันนี้เราก็ จะผสมน้ำด่างทับทิมลงไปในน้ำ เล็กน้อยนะครับ เพื่อ ป้องกันกบกาย น้ำเป็นกรดแล้วก็เป็นด่างครับผม คลิปนี้ก็ลากันแต่นี้ก่อนครับผม ก็เจอกันแล้วคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ